สวัสดีครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองเรืออำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่อุโบสถของวัดหนองเรือนะครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระนะครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด สำหรับวัดหนองเรือนี้ก็อยู่บริเวณกลางป่า สมัยก่อนนี้ในย่านนี้จะเป็นป่ารกมากเลยนะครับ เป็นป่าทึบ แล้วก็ระยะหลังๆมาก็เริ่มถางๆก็เริ่มเตียนกันขึ้นมานะครับ เดิมทีสมัยก่อนก็เป็นอำเภอสนามชัยเขตนะครับ ต่อมาก็มาขึ้นเป็นกิ่งอำเภอท่าตะเกียบ สุดท้ายแล้วก็มาเป็นอำเภอท่าตะเกียบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ บริเวณในย่านนี้สมัยก่อนก็มีสิงสาราสัตว์อย่างมากมายนะครับ ก็เป็นป่าดงดิบ แต่มาปัจจุบันนี้ก็เป็นป่าเตียนขึ้นเยอะนะครับ เป็นป่าแต่ว่าเตียนขึ้นเยอะ ในยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาจับจองที่ทำมาหากินกันถากถางกันไปอะไรกันไปก็เตียนขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวัดหนองเรือนี้ก็ก่อตั้งเป็นวัดมาก็นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์นัทก็บรรยายให้ฟังนะครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปเทวดาเป็นไม้แกะสลักสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบริเวณอุโบสถ และเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรพระพุทธองค์ที่เป็นองค์พระประธานที่อยู่ในอุโบสถนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยกันเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนานะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดหนองเรือนะครับ หลังจากที่เราเคยได้นำเสนอไป สองสาม คลิปที่ผ่านมาก็เป็นปีแล้วนะครับ นานแล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ก็ถือว่าวัดหนองเรือนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสดั้นด้นมานะครับ เดินทางมาเที่ยวกัน มาเที่ยวเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ เดินทางมาเที่ยวกันนะครับ ที่ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่ อำเภอท่าตะเกียบนี่แหละนะครับ ก็เดินทางจากถนนใหญ่เข้ามาก็ ลึกพอสมควร นะครับ อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบเป็นนักบุญนะครับ ชอบแสวงบุญไปตามวัด ถ้ามีโอกาสก็ลองมาที่วัดหนองเรือนี้นะครับ มีดีหลายอย่างเลยในวัดนะครับ ลองมาดูนะครับ และท่านจะรู้ว่าเออ วัดหนองเรือนี้มีดีจริง ๆ นะครับ สำหรับอุโบสถนี้นะครับ ก็เป็นในลักษณะนะครับ จำลองแบบมาจากทางล้านนานะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้พูดคุยก็ทราบว่าช่างที่มาทำที่นี่ก็เป็นช่างที่มาจากทางภาคเหนือทั้งหมดเลยนะครับ ก็สร้างมานานแล้วโบสถ์หลังนี้หรือว่าอุโบสถหลังนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณหน้าบานประตูนะครับ เป็นลักษณะ ไม้แกะสลักเป็นรูปเทพนมนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมที่บริเวณหน้าอุโบสถแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับยังไงก็ ช่วยติดตามกันให้จบคลิปนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับแค่สิบกว่านาทีอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็บรรยายให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ฟังกัน อาจารย์หญิงก็เป็นผู้นำพานะครับ อย่างน้อยๆเวลาที่เรามีอยู่นะครับ เวลาที่เรายังมีเหลืออยู่ พยายามสร้างบุญทำกุศลกันไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกในชีวิตนี้นะครับ วันนี้ยังดีอยู่แต่วันพรุ่งนี้อาจจากกันไปนะครับมิฉะนั้นเวลาที่ยังเหลืออยู่จงอย่าประมาทนะครับ สร้างบุญทำกุศลทำแต่ความดีนะครับ พยายามรักใคร่ปองดองสมานฉันท์กันไว้นะครับ วัดวารามก็เป็นที่พึ่งพิงทางใจ ศูนย์รวมทางบุญนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินทางเข้าวัดไปนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะทำบุญถวายสังฆทานด้วยอาหารหวานข้าวอาหารสดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการดียิ่งเลยนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็ขยันทำบุญกันนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่อาจารย์นั้นพูดอย่างนี้เพราะอาจารย์นั้นเห็นมาเยอะแล้วนะครับ เห็นมาเยอะแล้ว ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็อยากจะบอกให้กับเพื่อนๆและพี่น้องทุกคนสร้างบุญทำกุศลกันไว้เยอะๆนะครับ การทำนั้นไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เราทำเราได้นะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมิฉะนั้นเราทำบุญไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนในชีวิตเลยนะครับ มิฉะนั้นเราสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีไว้เถอะนะครับ ไม่เสียหลาย เราจะได้ดีกับตัวของเราเอง ทั้งใน ปัจจุบันนี้ทั้งในภายหน้านะครับ หรือจะเรียกกันอย่างง่ายๆว่าทำบุญไว้เผื่อแผ่ไว้ในภพหน้านะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเราอยู่ได้เพราะบุญนะครับ เราอยู่กันได้เพราะบุญมิฉะนั้นขอให้สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆแล้วจะไม่เสียหลายนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้ก็เป็นฝ้าเพดานของ อุโบสถนะครับและส่วนข้างในที่เห็นลึกๆนู่นก็องค์พระประธานที่มีความงดงามอย่างมากนะครับ ก็ แกะสลักสวยงามมากที่นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่ยังไม่เคยเห็นก็ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับติดตามพวกเรามาสักครั้งนะครับมาเที่ยวดูกันมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับถือว่าทั้งได้ความสุขทั้งได้เที่ยวทั้งได้ทำบุญในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นรูปแกะสลักทั้งหมดนะครับที่เห็นนี้เป็นไม้แกะสลักทั้งหมดงดงามอย่างมากนะครับ เฉพาะภาพแกะสลักอย่างเดียวนี่ก็ คงจะหลายแสนนะครับ เฉพาะต้นเสาต้นหนึ่งนี่ก็ ก็ใกล้เคียงน่าจะเป็นหลักล้านนะครับแม่สวยงามมากนะครับบริเวณสถานที่ในอุโบสถนี้ก็ มีที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่ที่เดียวนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้เท่าที่เราเห็นมานะครับ ก็มีพระพุทธองค์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nasiri Temple นะครับก็ขอเชิญนะครับติดตามพวกเรามาที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรามาร่วมทำบุญและมาเยี่ยมชมอุโบสถที่สวยงามที่สุดนะครับ ทาน้ำมันไว้เลี่ยมเงาสวยงามมากนะครับสะอาดเรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นบริเวณภายนอกด้านหน้าอุโบสถทางด้านทิศตะวันออกก็มีรูปพญานาคราชนะครับ ก็ทอดหางยาวไปบริเวณ ทางด้านสุดโน่นนะครับก็เป็นลักษณะที่กำแพงโบสถ์นะครับหรือว่ากำแพงอุโบสถ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นรูปเทวดานะครับสีเหลืองทอง อ่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เราหวังว่าคงจะชอบกันไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าอุโบสถนี้งดงามมากบริเวณด้านข้างนี้ก็เป็นอาองค์พญานาคนะครับ ก็เป็นในลักษณะอยู่ที่ราวบันได เพราะว่ามีราวบันไดทางขึ้นนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆก็มาที่นี่เลยนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังแน่นอนขอให้ท่านมาเถอะนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นหน้าอุโบสถนะครับ เป็นแกะสลักอย่างสวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับนี่คือต้นเสานะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้เสาหน้าอุโบสถ และก็ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นพระศิวลีนะครับ สวยงามมากนะครับแต่ละที่แต่ละที่งดงามและสวยงามมากเลยสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดหนองเรือนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ที่เราพาให้ผู้ชมได้เยี่ยมชมกันนะครับบริเวณราวบันไดนี้ก็มีองค์พญานาคราชนะครับทั้งสองด้าน ด้านละสองตนนะครับ ราวบันไดทางขึ้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ทางด้านข้างโบสถ์ข้างโบสถ์นะครับ ขึ้นอยู่สองด้าน ตรงนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับ ที่เห็นก็เป็นหน้าต่าง เป็นลักษณะที่มีความงดงามอย่างมากๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ เป็นสถานที่ที่กว้างขวางนะครับ เป็นธรรมชาติมากบริเวณรอบๆก็มีทุ่งนา ต้นข้าวเขียวขจีนะครับ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มสวยงามมากธรรมชาติที่นี่สวยงามมากอากาศบริสุทธิ์นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่วัดหนองเรือนะครับ สถานที่ร่มรื่นมีที่นั่งพักผ่อนสบายๆนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ เยี่ยมชมไปเรื่อยๆบริเวณสถานที่นี้เป็นธรรมชาติอย่างมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าอุโบสถทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัด แล้วก็มาขอพรกันที่นี่นะครับ มากราบมาไหว้มาขอพรกันครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณขอบสระอีกซีกหนึ่งขอบบ่ออีกซีกหนึ่งนะครับ ก็ให้เยี่ยมชมที่อุโบสถนะครับ มองไกลๆนี่สวยงามมากเลยนะครับ อุโบสถหลังนี้นะครับ แล้วบนหลังคาก็เป็นในลักษณะธรรมจักรนะครับ เราหวังว่าโอกาสหน้าเราถ้าเรามีโอกาสเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมานะครับ เพื่อนำเสนอและเผยแผ่ออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาเกือบจะถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่เป็นกำลังใจ